อ่ะสวัสดีนะครับผม ตอนนี้คุณอยู่ในช่องเที่ยวกับกายนะครับ แล้วก็วันนี้นะฮะอยู่ในรายการไปเรื่อยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะ ไปกันที่อ่าอุทยานแห่งชาติป่าหินงามครับ เพื่อที่เราจะไปดูดอกกระเจียวครับ เราจะไปแก้มือนะฮะที่เราไม่เคยได้ดูดอกกระเจียวสักทีเลยแบบดอกกระเจียวที่มันบานๆนะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสนะครับ ก็เลยขี่ลุยเดียวมาเลยนะครับหนึ่งร้อยโลครับ เพื่อที่จะมาอุทยานแห่งชาติป่าหินงามครับอ่ะคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับ ติดตามการเดินทางของผมเที่ยวกับกายได้นะครับไปลุยครับผม นะครับ ตอนนี้เราก็เหลือระยะทางนะครับอีก สี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ที่จะถึง อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่เขตชัยภูมิแล้วนะครับ ซึ่ง มันจะเป็นเหมือนภูเขาเลยนะครับเอาอย่างผมให้ดูนะผมนี่ฮะมันก็จะเป็นเหมือนภูเขานะครับ ซึ่งที่จริงแล้วมันคือที่ราบสูงนะครับ เราอ่ะเป็นที่ราบต่ำนะครับ ทางภาคกลางเนี่ยจะเป็น ที่ราบต่ำส่วนทางอีสานเนี่ยจะเป็นที่ราบสูงนะครับ มันเลยเหมือนเป็นภูเขานะครับที่จริงไม่ใช่นะครับ เราก็เหมือนว่าขึ้นไปข้างบนอะไรอย่างเงี้ย อ่ะนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ป้ายชัยภูมิแล้วครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่เขตเทพสถิตนะครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ สามสิบ กว่าโล สามสิบแปด สี่สิบ โลประมาณนี้นะครับ ก็ติดตามการเดินทางของผมนะครับ เหลือแค่ สามสิบแปด โลนะครับ ไป เป็นยังไงก็ลุยกันต่อเลยครับ ลุย
คนมาเยอะไหมครับช่วงนี้
เสาร์อาทิตย์จะเยอะมาก
เราขี่ขึ้นไปได้เลยไหมครับหรือว่า
ใช่นั่งรถรางไปค่ะเอารถไปจอดด้านบนเสียค่ารถรางอีกสามสิบ
เสียอีกไหมครับ ว่าผมเคยมาแล้วก็ตอนนั้นยังไม่บาน ก็เลยได้ขี่ขึ้นไปได้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ช่วงนี้บานแล้วเปิดเทศกาลแล้ว
อ๋อคือว่าเขาจะให้นั่งรถรางขึ้นนี่คือสามเดือนใช่ไหมครับ
ใช่
ขอบคุณครับ อ่ะนะครับก็เสียค่าเข้าเหมือนเดิมนะครับหกสิบบาทเนาะแล้วก็ เมื่อสักครู่นี้ที่เขาบอกว่ามันต้องขึ้นรถไปนะครับซึ่งจะเสียตรงนั้นอีกสามสิบบาทนะครับการมาในครั้งนี้ก็จะเสีย อ่าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบบาทนะครับผม แล้วเราก็จะได้ดูดอกกระเจียวเนาะก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับว่าดอกกระเจียวที่ป่าขุนงามนี่จะสวยแค่ไหนนะครับไปเดี๋ยวเราลองไปสอบถามข้างในดูกันนะครับผมไป
อ่ะนะครับเดี๋ยวเรา ไปติดต่อเขากันนะครับว่า ต้องเสียเท่าไหร่เนาะแล้วก็ ไปที่ไหนบ้าง
อันนี้ไปดูป่าไอ้ทุ่งดอกกระเจียวอย่างเดียวป่าหินงาม
ก็เขาบอกว่ารถจะออกอีกทีเที่ยงนะครับก็ ไม่คุ้นเลยไม่คุ้นชินเลยนะครับ มาปกติก็จะเราก็จะขึ้นไปเองนะครับทีนี้ก็น่าจะด้วยความจัดสรรของเขานะครับเพื่อ ให้ ข้างบนมันเป็นระเบียบนะครับเขาก็เลยให้ขึ้นรถนี้ไปนะครับผมก็ไปเขาบอกว่าจะไปทุกจุดเลยนะครับรถจะออกทุกๆประมาณสิบอ่ายี่สิบถึงสามสิบนาทีไปเดี๋ยวยังไงเราไปหาอะไรรอก่อนนะครับรถออกเที่ยงครับตอนนี้ครับอีกห้านาทีเนาะเดี๋ยวเรา มานั่งรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผมไป ลุยครับ เหนื่อย อ่ะนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ผาสุดแผ่นดินนะครับซึ่งรถที่เขาพามานะครับก็คือจะพาเรามาส่งนะครับที่ ผาสุดแผ่นดินนะครับแล้วก็สงสัยจะปล่อยให้เรา เดินไปเองนะครับรอบนี้ก็คงจะมี โอกาสในการเดินนะครับในทุ่งดอกกระเจียวมากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาพามาดูวิวที่ ผาสุดแผ่นดินนะครับว่าเป็นยังไง ในรอบ สองเดือน อ่ะ ลุย อ่ะนะครับด้านหลังของผมตรงนี้นะก็จะเป็นผาสุดแผ่นดินนะครับซึ่งจะเชื่อมต่อระหว่างภาคกลางภาคอีสานและภาคเหนือนะครับจะติดกับลพบุรีเพชรบูรณ์แล้วก็ชัยภูมินะครับผมซึ่งด้านหลังที่มองไปเนี่ยก็น่าจะเป็นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นนะฮะน่าจะเป็นลพบุรีแล้วก็ฝั่งนี้น่าจะเป็นเพชรบูรณ์แล้วก็ฝั่งที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นชัยภูมินะจะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ก็คือป้ายอ่าคำว่าผาสุดแผ่นดินนะครับป้ายนี้เนาะก็คือเปลี่ยนแปลงใหม่ให้มันดูทันสมัยมากขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนตรงนู้นก็จะมีที่ถ่ายรูปเช็คอินนะครับซึ่งแต่ก่อนมันจะเป็นอ่าบอกว่าการมุดตัวของแผ่นเปลือกโลกอะไรสักอย่างไม่ต้องไปจำมันครับปวดหัวเนาะก็ประมาณนี้นะครับในผาสุดแผ่นดินนะครับก็มองไปมาชมวิวมาถ่ายรูปเก็บได้นะครับซึ่งด้านหน้านี้นะครับถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะครับเขาก็จะมีการถ่ายรูปอ่าเป็นเป็นกรอบรูปเป็นที่ระลึกกลับบ้านนะครับก็ใครสนใจก็มาถ่ายรูปเก็บไว้ได้นะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยในทุ่งดอกกระเจียวกันนะผมลุย อ่ะนะครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามานะครับใน ป่าดอกกระเจียว <laughs> ทุ่งดอกกระเจียวนะครับซึ่งผมเดินมาทางผาสุดแผ่นดินนะมันจะมีทางแยกเข้ามานะครับก็เดินตามทางมาเลยนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นป่าอย่างเดียวเลยนะครับผมเราก็ต้องเดินไปอีกสามร้อยห้าสิบเมตรนะครับไม่เท่าไหร่นะครับซึ่งทางเดินก็มีให้ชัดเจนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเราให้ดูนะครับทางเดินทางเดินก็มีให้เราชัดเจนนะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับก็เลยอยากเปิดประสบการณ์ตัวเองไปเดี๋ยวเรา เดินเข้าไปอีกแป๊บหนึ่งครับแล้วเราจะพาไปถ่าย รูปดอกกระเจียวกันครับผมไปลุย อ่ะนะครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงทุ่งดอกกระเจียวแล้วนะครับซึ่ง มันก็คงยังบานไม่เต็มที่ <laughs> นะครับก็มีให้เห็นแบบปะปลายปะปลายอ่ะ นี่ เห็นนะเห็นดอกชมพูชมพูนี่ไหม นะครับก็เป็นดอกกระเจียวนะครับซึ่งที่เราอดทนรอมาประมาณหกเดือน หกเจ็ดเดือนได้นะครับที่เราจะมาดูดอกมันแค่นี้ <laughs> ก็ บานสะพรั่งใช้ได้เหมือนกันนะครับซึ่งจะมีอีกที่หนึ่งนะครับที่เราได้ใกล้ชิด กว่าตรงนี้นะครับก็คืออุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับซึ่งเขาจะไม่ได้เป็นทางเดินนี้เลยครับเป็นทางเดินแบบดินเลยนะครับก็น่าสนใจที่จะไปนะครับแต่เวลาเรามันบีบนะครับก็พามาดูแค่ตรงนี้ก่อนนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราพาไปดูดอกกระเจียวสวยๆกันดีกว่าครับผมลุย อ่ะ นะครับตอนนี้เรา เรารู้สึกอึ้งในหลายๆอย่างพอเราได้มาอ่านนะเขาบอกว่านะครับเอ่อดอกที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ดอกกระเจียวนะครับแต่มันเป็นดอกปทุมมานะครับซึ่งก้านมันจะยาวกว่าดอกกระเจียวอ่าก้านอ่ากระเจียวเนี่ยจะเป็นก้านสั้นนะครับซึ่ง ในนี้ไม่มีกระเจียวเลยนะมีแต่ปทุมมา ครับแล้วก็เขาบอกว่าที่มันเป็นชมพูชมพูเนี่ยมันคือใบประดับของมันนะครับแต่ไอ้ที่มันเป็น เขาเรียกว่าสีอ่อนๆเขียวๆเนี่ยคือดอกมันนะก็เป็นความรู้อีกหนึ่งความรู้นะครับซึ่งถ้าเราไม่อ่านเราก็ไม่รู้นะไปไหนก็อ่านป้ายเยอะๆนะครับผม <laughs> เราจะได้รู้กันนะครับอ่ะ ก็คงจะประมาณนี้นะครับในทุ่งดอกกระเจียว ไม่ใช่สิต้องเรียกว่าทุ่งปทุมมา <laughs> ไม่ใช่ทุ่งดอกกระเจียวนะเพราะมันไม่มีดอกกระเจียวเลยนะครับก็ไปเดี๋ยวเราลองไม่ใช่เดี๋ยวเราอาจจะลุย ไปดูป่าหินงามเหรอก็ขี้เกียจแล้ว <laughs> ไปลุยครับ อ่ะนะครับเราก็เสร็จภารกิจนะครับในการขึ้นไปดูดอกกระเจียวซึ่งที่ไม่ใช่ดอกกระเจียวด้วยเป็นดอกปทุมมาก้านยาวเนาะก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ศูนย์บริการท่องเที่ยวนะครับเพื่อมาแต้มนะครับอ่าใบที่เราสะสม อ่าตัวอุทยานนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับผม ผมขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะครับ
แป๊บหนึ่ง ทำงานอยู่
เล่น อาร์ โอ วี ไหม
แป๊บหนึ่ง
ของพี่เป็นตัวอะไรอ่ะ
พี่จะเล่น พี่จะเล่น แวน เรียบร้อยค่ะ
นี่ครับ นะฮะเราก็ได้แล้วนะครับเป็นตาอุทยานของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามพร้อมกับฝนตกนะครับ ซึ่งที่จริงอ่ะเราน่าขึ้นไปตอนนี้นะเพราะว่าถ้าฝนตกปุ๊บหมอกมันจะมาเนาะแต่ ไม่เป็นไรนะครับก็ สวยดีนะครับ คนแต้มให้เราอะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปนั่งหาข้าวกินดีกว่านะครับซึ่งวันนี้เรายังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวเราไปกินข้าวดีกว่าครับผมไปลุย
เออเจริญละกู อ่ะนะครับตอนนี้เรามานั่งหลบฝนนะครับก็ตกค่อนข้างแรงเลยนะ ก็ ตอนแรกว่าจะมาหาข้าวกินก็เลยได้เนี่ยครับ กาแฟมา ที่จริงใจจริงก็อยากไปตอนแบบว่าหลังฝนตกนะครับเราจะได้แบบดูหมอกไปด้วยแล้วก็ดูดอกกระเจียวไปด้วยนะครับไป นั่งคอย เว้ย
อ่ะนะครับในส่วนนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับผมก็เดี๋ยวเราจะลุยไม่รู้ว่าจะไปจะกลับหรือจะไปไหนดีนะครับตอนนี้ก็เวลามันเหลือด้วยนะซึ่งจะให้ไปไซทองคงไม่ไหวแล้วนะครับเจ็ดสิบโลนะจากนี่ไปเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปตั้งหลักตั้งท่านะครับเดี๋ยวเราจะไปไหนก็ว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าเราจะไปหาข้าวกินข้างนอกกันนะครับ ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบนะที่ไปถ่ายมาให้ดูนะเราก็ไม่ค่อยได้ไปครบทุกที่นะครับแต่เราจะแปะลิงก์ที่เราไปมากันนะครับซึ่งผมถ่ายมาค่อนข้างละเอียดอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับไปเดี๋ยวผมขอพักอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะออกไปข้างนอกกันครับผมลุย อ่ะนะครับ ตอนนี้เราก็มาแวะกินข้าวนะครับ ซึ่ง หิวตั้งแต่เช้าไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ ก็นี่ฮะ เขากำลังทำให้นะ ก็สั่งกะเพราหมูกรอบพิเศษไปนะครับ มาเดี๋ยวเรากินข้าวแล้วก็น่าจะกลับบ้านแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ <laughs> มาเพื่อดูดอกกระเจียวอย่างเดียวเลย ไปเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะครับผม
อ่ะนะครับก็อิ่มแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ชื่อว่าร้านอะไรสักอย่างลืม ร้านอยู่ตรงข้ามกับศรีสวัสดิ์นะครับแล้วก็อยู่ มองมาปุ๊บมันจะมีร้านยำวิเชียรนะครับอยู่ข้างกันเลยซึ่งถูกมากนะครับเมื่อกี้นี้ผมสั่งเป็นข้าวกะเพราหมูกรอบพิเศษไข่ดาวนะครับห้าสิบห้าบาท โอ้โหแบบก็ถึงอิ่มอ่ะผมพูดแค่นี้แต่อร่อยด้วยแล้วก็อิ่มด้วยนะครับก็ใครมาป่าหินงามนะครับก็สามารถแวะได้เลยนะครับจำไว้ว่าอยู่ตรงข้ามกับศรีสวัสดิ์นะครับศรีสวัสดิ์จะอยู่ด้านขวามือ ส่วนร้านนั้นจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับถ้าถ้า ทุกคนขี่ขึ้นมานะฮะแต่ถ้าเกิดทุกคนขี่ลงมาร้านก็จะอยู่ขวามือนะครับร้านเขาศรีสวัสดิ์จะอยู่ซ้ายมือโอเคยังไงก็ฝากอุดหนุนพี่เขาด้วยนะครับว่าอร่อยและถูกมากนะครับผม
อ่ะนะครับ ตอนนี้เราก็ลงมาที่ปั๊มเทพสถิตแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงจะหมดเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมก็ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าจะไปที่ไหนคลิปหน้าจะทำยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับไปบ๊ายบายครับ